ดูแลตัวเองหลังดึงหน้าทำยังไงบ้างคะ แบ่งเป็น 2 ระยะนะคะ ระยะแรก 7 วันแรก กับระยะที่ 2 หลัง 7 วันจนถึง 1 เดือนเป็นต้นไปค่ะ ในช่วง 7 วันแรกเนี่ยเราไม่อยากให้เลือดออก เราไม่อยากให้มีการติดเชื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยไม่ยกของหนักจนเกินไป อันที่ 2 คือรับประทานอาหารอ่อนเพื่อที่จะไม่ให้ระบมตัวแผล แล้วก็ไม่ทำให้หน้าร้อนจนเกินไป เช่น ประคบร้อนในช่วง 7 วันแรกนะคะ หรือในการไปแช่ steam หรือไอน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องระวังมากขึ้น อีกเรื่องนึงค่ะ การบวมช้ำในช่วงแรกอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ทางที่เราเนี่ยก็มีการดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่านอนศีรษะสูงได้เนี่ยก็จะดีช่วยลดการบวมได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ทีนี้ในช่วงหลังจาก 7 วันเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะมาระวังเรื่องของการแผลมีสีคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะ การหายของแผลนะมันจะทำให้สีเนี่ยมันคล้ำขึ้นโดยเฉพาะชนชาติที่เป็นเอเชียแบบพวกเราค่ะ ไม่โดนแดดก็ดำแล้ว เพราะฉะนั้นการเลี่ยงแดดก็จะช่วยให้แผลเนี่ยคล้ำลดลงได้นะคะ เรื่องของการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าถามว่ารับประทานได้ไหมสูบได้ไหมเนี่ยจริงๆอยากให้หยุดเลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ถ้าหยุดไม่ได้ก็ลดลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ส่วนเรื่องแอลกอฮอล์นะคะ ก็เช่นเดียวกัน คือจริงๆอ่ะทานได้ในปริมาณน้อยค่ะ เราไม่อยากให้เส้นเลือดมันขยายตัวมากเกินไป เดี๋ยวแผลบวม เดี๋ยวแผลเลือดออกอีก มันจะมีปัญหาตามมานะคะ ที่ฝากมาทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ได้เป็นหมอแค่อย่างเดียวนะคะ เป็นห่วงด้วยจากธีรพรคลินิกค่ะ